ต้องบอกอาจารย์
ไม่ต้องบอกอาการหรอกไม่ฟังอาการนั่นแหละนั่งขัดสมาธิ กูฟังตัวกูเอง กูได้แดกข้าว กูหาดีๆนะ เอา เดี๋ยวไอ้นี่อีกไอ้ห่าไอ้กูลืมนอนหลับไปแล้วมั้ง ดมตีนกูมาอีกแล้ว
แรงอยู่ นี่แรง ไม่คือมันไม่แรงมันตกไม่ได้
ใครกลับกรุงเทพบ้างคะ
กลับกรุงเทพเดี๋ยวก่อน
จะฝากพี่เขาไปคนนึงเขาไม่มีรถกลับ
คนไหนคนไหน
พี่คนที่โดนของ
อ๋อโดนของอ่ะใครเข้ากรุงเทพบ้าง
เขากลับบางแค ตรงช่วงบางแคบางหว่า
อ๋อแถวนั้นสามารถมันลงที่มันมีแท็กซี่ได้อะต่อแถวที่เส้นไปกับปิ่นก้งปิ่นเกล้ากับอะไรนั้นผ่านได้หมด
พี่เขามีตังค์หรือเปล่า
นะ ถามที่มีตังค่าแท็กซี่หรือว่าไม่มีก็เอาส่งให้
พี่คะ
เรื่องเลยเรื่องนี้เลย
หรือเปล่า
ขึ้นมาเลย
นี่ขึ้นมา
หลับตาทำจิตสมาธิหลับตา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 
แกไปแกเล่าให้ฟังว่าแกไปโดนหลอก
หลับตาหลับตา
ต้องมาขาย
หลับตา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 ทำจิตสมาธินะ ครูบาอาจารย์ยังต่างๆที่อยู่ในกายนี้นะขอให้ลงมาแล้วเปิดนะเปิดนะเปิดนะอีตีปีโสภควายะเมาะรอชาโนทเวส
นั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อนนั่ง
อลังกโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะกุบาริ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 ลงมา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 กุบาริกุบาริกุบาริลงมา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 กุบาริกุบาริลงมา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 กุบาริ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 ลงมาลงมาลงมากุบาริกุบาริลงมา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 ออกไม้ออกมือมาออกไม้ออกมาออกไม้ออกมือมาออกไม้ออกมือมาลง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 กูบาริกุบาริกุบาริกุบาริลงมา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 กูบาริกุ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 บาริลงมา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 ออกไม้ออกมือมาออกไม้ออกมาลงมาลงมากูบาริกุบาริกุบาริกุบาริลงมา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 กูบาริกุบาริกุบาริกุบาริลงมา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 เลยลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลยหลายครั้งแล้วลงมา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 จะได้รู้ลงมาลงมาลงมา ลงมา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 ลงกุบาริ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 ลงมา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 กุบาริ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 ลงมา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 กุบาริกุบาริกุบาริลงมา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 กุบาริกุบาริลงมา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 ลงจะเลื้อยก็เลื้อยเลยเอาเลื้อยก็เลื้อยเลยลงมาลงมากุบาริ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 เลื้อยก็เลื้อยกุบาริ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 อาจารย์บาจาบาริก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 บาริลงมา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 ออกมือมาออกมือมาออกไม้มาลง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 มา ลงมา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 กูบาริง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 กูบา กูบาจิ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 กูบาเลื้อยมาหากูกูบาจิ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 กูมาหากูนี่มากูอยู่นี่กูบาจิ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 กูบาเลื้อยออกมากูบาจิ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 เลื้อยออกมาหากูนี่เลื้อยมากูบาจิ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 เลื้อยออกมาจะได้รู้กูบาจิก็เลื้อยออกมากูอยู่นี่กูอยู่นี่กูบาจิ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 เลื้อยออกมากูบาจิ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 ล่างอย่าฝืนเลื้อยออกมานี่มาหากูนี่กูอยู่นี่กูบาจิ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 จับไม้สุดจับล่างให้สุดเลื้อยมาหากูกูอยู่นี่กูบาจิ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 เลื้อยออกมาหากูนี่กูบาจิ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 เลื้อยออกมามาหากูนี่กูนั่งอยู่เนี้ยนะเลื้อยไหมถึงกูเลื้อยออกมาเลื้อยมากูบาจิกูบาจิ
แมลงวัน
ใช่ไหม
แมลงวันแมลงวัน
อ๋อ
แรงว่าตัวเบลเลอร์ไม่ใช่
เออ
มันออกมาตัวเบลเลอร์
ผมก็มอง
เลื้อยมา
ผมก็มอง
กูอยู่นี่แล้วเลื้อยมาค่อยๆมาขยับมา ขยับมาหากูขยับมา ขยับมา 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 ขยับมานี่ ขยับมา ขยับมากูบาริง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 ขยับมา กูอยู่นี่ขยับมาเร็วกูบาริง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 ขยับมาอย่าต้านกูมาขยับมาขยับมาหากูกูอยู่นี่กูบาริงกูอยู่นี่มาหากูมา มา คืบมาคานมา
ยาวไม่เป็น
คืบมาคานมา
แค่
คืบมาคานมา คานมามานี่
เมื่อยเปล่าเมื่อยนั่งก่อน
จากนี่
กูบาริงกูบาริงกูบาริง
เมื่อยเปล่านั่งก่อนก็ได้
ที่เขาถ่าย
คานมา
เพราะไม่ยังไม่ออกเลยนั่งก่อนก็ได้
ได้ถ่าย
คานมาหากูนี่กูอยู่ตรงนี้
นั่งได้แล้วมั้งหน่อย
นั่ง
อยู่ตรงนี้
นะนั่ง
กูอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยคานมาหากู มา มา มานี่
แล้วไม่เจ็บอะไรหรอกแหมเทียน
คานมา
มันไม่
คานมา คานมา
นั่งก่อนนั่งให้สบาย
คานมาหากู
บอกแล้วกัน
คานมา คานมามึงคานได้แค่นั้นเองเหรอคานมาอีก เลื้อยมา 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 นั่นแหละนั่นแหละ เลื้อยมา ค่อยๆเลื้อยมา
มีนะ
ค่อยๆเลื้อยมา
ได้ถ่าย
ค่อยๆเลื้อยมา ค่อยๆเลื้อยมานะเลื้อยมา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  เลื้อยมาเลื้อยมาเอากูนั่งเนี่ยกูนั่งเนี้ยเอามึงเลื้อยมาถึงกูเนี่ยอ่ะ มา กูนั่งเนี้ยมึงเลื้อยมาหากูมึงเลื้อยมาจับตีนกูไม่ได้มา เลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยมาเลื้อยมาจับตีนกูไม่ได้เลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยออกมาเลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยมาให้ถึงเท้ากูเนี่ยเลื้อยมา เลื้อยออกมา เลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยมาให้ถึงเท้ากู เลื้อยมา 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 กุบาริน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 เลื้อยออกมาเลื้อยออกมา เลื้อยมาเร็ว เลื้อยมา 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 เลื้อยออกมา เลื้อยมา เลื้อยมาเนี่ย เลื้อยมา เลื้อยมา เลื้อยมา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  เนี่ยเลื้อยมาจับเท้าเนี่ยเลื้อยมาแค่คืบเดียวเนี่ยเลื้อยมา กุบาริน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  เลื้อยมาเลื้อยมา เลื้อยมาจับขานี่ขากูอยู่นี่เท้าอยู่นี่ กุบาริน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 เอาเลื้อยมาอีกกุบาริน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 เอาเลื้อยมาเลื้อยมาเอากุบาริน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 เอาออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะมือออกนะ ไปออกไปออกไป นี่เลยครับเลย ไป ร้อน เอาไป ร้อยบูชาซะตามนั้น ต้าน เอาไป ตามนั้น
มันจะ
ก็บูชาให้ถูกมันต้องบูชาแล้วอย่างที่บอกบูชาที่บอกพญานาคอะ
ไม่ที่บูชา
บูชาแล้วก็ฝืนอยู่อะ
ก็คือที่บอกแม่สีไพรคือปู่ก็บอกแล้วว่าก็คือเป็น
ปู่ไหนผมไม่ฟังปู่อะไร
ก็เท้านาคา
แล้วนาคาบอกยังไง
ก็บอกว่าแม่
แล้วนาคามาจากไหน แล้วนาคาบอกยังไง
บอกว่าแม่สีไพรเหมือนคอยแบบ
ไม่ใช่เขาคุยกับเราได้ยังไง
ก็เขาเป็นร่างทรงแล้วก็เคยรักษา
ก็ผมไม่ฟังร่างทรงได้ฟังร่างทรงก็หาร่างทรง
ไม่ใช่ก็อธิบายให้อาจารย์ฟังก่อนไงว่าทำไมถึง ได้รู้ว่ามีอะไรเงี้ย
แต่ผมไม่รู้เลยผมไม่เห็นแม่สีไพรอ่ะผมเห็นได้เนี่ยที่เลื้อยอยู่อ่ะแม่สีไพรมาเลื้อยเปล่า แม่สีไพรเขาเลื้อยไหม ไม่รู้ว่าแม่สีไพรถ้าเกิดแม่สีไพรเลื้อยได้ก็เลื้อยได้เมื่อกี้มันเลื้อยเรื่องอะไร งูใช่ไหมน่าจะเป็นงูเนาะ ไม่ใช่พญานาคอ่ะผมว่าน่าจะเป็นงูมากกว่า คลานมาเลื้อยมานะ ไปถามเขาปรึกษาเขา ถึงหรอ กุญแจอะไรวะ เอามึงไว้ไหนอะ
ตั้งแต่คิดจดรายชื่อมามั้ง
โอ้หาเฮ้ย
วางไว้ไหน
เอ้า
ไปถึงบ้านแล้ว
โอ้โหถึงบ้านแล้วด้วย
กูเรียกกี่รอบกูก็เห็นในตัวเดิมลงมา ไม่เห็นสุดท้ายไม่เห็นมาคุยกับกูเลย ฮะ ไม่เห็นมาพูดกูไม่รู้เป็นงูหรือเป็นอะไรลองไปถามเขาเดี๋ยวนะสายญานพญานาคอะลองไปปรึกษาเขานู่น
นู่นเนี่ย
ถ้าเป็นพญานาคมันต้อง
ก็ไม่แน่ก็มันไม่จูนอ่ะมันจะเป็นงูเป็นเจ้าที่อะไรหรือเปล่าอ่ะ
อันไหนจ๊ะ
เหมือนกับไอ้นั่นที่มันเต้นอ่ะ เองมันงงแงงงแงงเป็นงูเป็นอะไรกูจะงงเลยที่ผายแล้วไปเลื้อยทำไมอ่ะแม่สีไพรเขาเลื้อยเหรอ
รอแป๊บนึง ไปแล้วค่ะ
หรือไม่ก็ดูอาจจะเป็นพญานาคอาจจะฝืนอาจจะไม่ก็ดูเราไม่ก็ไม่รู้อ่ะ ถูกป่ะร่างมันฝืนจิตมันยังคิดเป็นแม่สีไพรแม่สีไพรแม่สีไพรกูไม่เห็นไพรมาแล้วที ถูกป่ะถ้าไพรก็ไพรตั้งนานแล้วดิ กูไม่ฟังหรอกร่างทรงไงเหี้ยกูฟังทำไมร่างทรงกูฟังกูเองรู้ป่ะเพราะกูไม่เห็น ไปฟังร่างทรงก็หาร่างทรง
ไม่ใช่อันนี้เล่าที่อาจารย์
ก็รู้ก็ไม่ฟังไงมันไม่ฟังหรอกของใครผมฟังของผมเองแล้วเมื่อกี้ใครเลื้อยอ่ะ
ไม่อาจารย์บอกให้บูชาแล้วทีเนี้ยต้อง
ก็แม่สีไพรเขาก็บูชา
หมายถึงว่าก็ต้องเข้าพญานาค
ก็ไปหาสีอะไรผมไม่มั่นใจพญานาคหรืองูยังไม่รู้เลยตอนนี้เห็นมันคันเลื้อยๆอยู่ตอนนี้เข้าใจป่ะไม่มั่นใจว่ามันงูหรือพญานาคลองไปปรึกษาเขานู่นไปคุยกับนู่นน่ะเจ้าแม่อะไรจำไม่ได้แล้วนั่นแม่อะไรน่ะนะเอาจริงๆลองเข้าไปดูเดี๋ยวจับเขาเผื่อเขาขึ้นเอาจริงๆเจ้าผมนะไปเข้าไปหานู่นไปดูนู่นเอามานี่เอง มาดูดิ
ขอหน่อย
จาน